เฮ้ยวันนี้เนี่ยมันร้อนจริงๆเลยฉันเนี่ยก็มานอนอะไรเนี่ย อ๋อสวัสดีทุกคนวันนี้เนี่ยร้อนมากๆเลยวันนี้เนี่ยผมว่าผมเนี่ยจะไปเล่นน้ำนะทุกคนชืบ ผมมาแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมแต่ว่าผมเนี่ยจะใส่กระเป๋าทำไมเออแต่ก็ช่างมันเถอะ ผมเนี่ยจะไปเล่นน้ำเดี๋ยวมาเต้นก่อนนะ <laughs> โอเค ผมนะครับมาแล้วที่ชายหาดตรงนี้เลยเขาบอกนะครับว่า เล่นน้ำได้ไม่ต้องห่วงเลยโห สดชื่นสบายมากๆเลยแหละครับหืม เดี๋ยวต่อไปอะผมก็จะไปเล่นชิงช้าสวรรค์ นี่ผมขี่เจ็ตสกีได้เป็นไงล่ะครับทุกคน เออเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นฝั่งก่อนนะ โอเคขึ้นแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะชึบชึบ ชึบชึบ เรียบร้อยแล้วล่ะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว นี่เลยหน้าตาผมหล่อเหลาเอาการเลยนะอ๋อผมลืมบอกชื่อไปผมชื่อว่าแม็กซิมนะ เราเนี่ยจะไปกันตรงนู้นเลยที่ผมชี้เป้าไว้อะนะ โอเค ก่อนไปเนี่ยก็ต้องเต้นก่อนอีกยกนึง <laughs> อืม บ้านผมเนี่ยอยู่ในชนบทนะแต่ว่าที่นี่เนี่ยผมมาวิ่งเล่นที่เมืองอ่ะนะ ชึบชึบ เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นบนนี้เลยก่อนที่จะขึ้นก็ สักหนึ่งยกนะครับ <laughs> ต่อไป ก็จะมาดูตูดผมกันนะ <laughs> โอ้โหผมเด้งอย่างสุดกำลังเลยโอเคเรานอกเรื่องละ นี่เลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเราเนี่ยจะจากกันไปจากภาพวิวสูงๆสวยๆนะครับ ภาพวิวที่หนึ่ง ก็นี่คือภาพก้อนเมฆนะครับภาพวิวที่สองก็คือพวกธรรมชาติภูเขาอะไรแบบนี้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย